เวทนามีธรรมดาไม่เที่ยงอคิเวสนะเวทนาสามอย่างเหล่านี้คือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาอคิเวสนะสมัยใดได้เสวยสุข,ขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยทุกข,ขเวทนาไม่ได้เสวยอทุกขมสุข,ขเวทนาได้เสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใไดได้เสวยทุกขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนาไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนาได้เสวยแต่ทุกขเวทนาเท่านั้นในสมัยใดได้เสวยอทุกขมสุขเวทนาในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนาไม่ได้เสวยทุกขเวทนาได้เสวยแต่อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้นอคิเวสนะ สุขเวทนาไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดาแม้ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดาแม้อทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดาอคิเวสณะอริยาสาวกผู้ได้สดับแล้วเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในสุขเวทนาทั้งในทุกขเวทนาทั้งในอทุกขมสสุขเวทนาเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วก็มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วโรมจรรย์อยู่จบแล้วกิตที่ควรทำได้สำเร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกอาคิเวสนะพิขุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้แลย่อมไม่วิวาทแก่งแย่งกับใครๆโวหารใดที่ชาวโลกพูดกัน ก็พูดไปตามโวหารนั้นแต่ไม่ยึดมั่นด้วยทิฏฐิ